ยินดีต้อนรับคณะทำงานศึกษากฎหมายและคุ้มครองสิทธิ สำนักนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาด้วยความยินดียิ่งค่ะ
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน ต้องเริ่มแรกจากการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่วัยเยาว์ผ่านระบบการศึกษาที่ดี โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน บุญเพ็งอุทิศ จึงมุ่งมั่นจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กให้เป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานความเป็นไทย
โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่สอง หมู่ สิบ ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน ข้อมูลณวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ คน สีประจำโรงเรียน สีแสดดำ คำขวัญประจำโรงเรียน รักการเรียนเพียรทำดี มีคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คือแสงสว่างแห่งปัญญา อัตลักษณ์ของโรงเรียน แต่งกายดี มีจิตสาธารณะ รู้รักความเป็นไทย แบ่งโครงสร้างการบริหารงาน ออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวอธิวรรณ คชรินทร์ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางบรินทร์ลดาเหล็กก้า หัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางเฉลิมอินทคง หัวหน้ากลุ่มงานบุคลากร และฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายณัชสรัน การเวช หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป
ภายใต้การบริหารงานโดยนายไพศาลน้อยสุพรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิยภาใจซื่อสมบูรณ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน
การศึกษา สังเกต และเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อเป็นพื้นฐานความคิดในการปรับปรุงพระราชบัญญัติ การพัฒนาเด็กปฐมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการบริหารจัดการและการกำกับดูแล วิสัยทัศน์และเป้าหมายการพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน บุญเพ็งอุทิศ มุ่งเน้นพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกคนให้เติบโตอย่างสมวัยและเต็มศักยภาพ ทั้งด้านสุขภาวะทางกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม รวมถึงความเป็นพลเมืองที่ดี และความเป็นไทย เด็กจะได้รับการปลูกฝังทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสำนึกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นคนดี มีวินัย และภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเอง
โครงสร้างการบริหารงานฝ่ายปฐมวัย ฝ่ายปฐมวัยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ และผู้รับผิดชอบงานด้านปฐมวัยอย่างชัดเจน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้างานหรือหัวหน้าฝ่ายปฐมวัย ครูผู้สอนระดับปฐมวัย และคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการศึกษาปฐมวัย ให้เป็นไปตามนโยบาย แผน และมาตรฐานที่กำหนด
สถานศึกษา บริหารจัดการและกำกับดูแลการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรม โดยยึดนโยบายระดับชาติ แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย และมาตรฐานการพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เป็นกรอบในการขับเคลื่อนงาน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ วางระบบการบริหารจัดการ การกำกับติดตาม และการประกันคุณภาพภายในอย่างเข้มแข็ง มีการจัดสรรงบประมาณ และบริหารทรัพยากรอย่างเพียงพอ คุ้มค่า และตอบสนองต่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างแท้จริง พร้อมบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้เด็กปฐมวัยได้รับการดูแล และพัฒนาอย่างมีคุณภาพสูง เหมาะสมกับวัย และเติบโตอย่างสมดุลตามศักยภาพ ด้านหลักสูตรและการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยยึดกรอบและแนวทางของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยระดับชาติ มุ่งเน้นการพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคลอย่างรอบด้าน ครอบคลุมพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ชุมชน และความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยของเด็ก โดยใช้การเรียนรู้แบบเล่นเป็นฐาน Play-based Learning เป็นหลัก ไม่เน้นการเร่งรัดทางวิชาการ ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง การสำรวจ ทดลอง และการมีปฏิสัมพันธ์อย่างเหมาะสมกับวัย ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง สุขภาพที่สมบูรณ์ และความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหว อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่ความพร้อมด้านทักษะทางวิชาการ ในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ดำเนินการบูรณาการทักษะชีวิต คุณธรรม จริยธรรม และวินัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้และกิจวัตรประจำวันอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการพัฒนาทักษะสมองเพื่อการบริหารจัดการตนเอง หรือ Executive Functions หรือ อี เอฟ เช่น การควบคุมอารมณ์ การยับยั้งชั่งใจ การแก้ปัญหา และการทำความร่วมมือกับผู้อื่น จัดตารางกิจกรรมประจำวันอย่างเป็นระบบ มีความสมดุลระหว่างกิจกรรมการเรียนรู้ การเล่น การพักผ่อน และการดูแลช่วยเหลือตนเอง โดยมีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับช่วงวัยและความต้องการของเด็ก ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของเด็กอย่างเต็มตามศักยภาพ
ด้านการพัฒนาและการดูแลเด็กแบบองค์รวม สถานศึกษามีการจัดการดูแลและพัฒนาเด็กปฐมวัย ยึดหลักการพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ครอบคลุมด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงบริบทของเด็ก ครอบครัว ชุมชน และวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการสมวัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพร้อมต่อการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น จัดให้มีระบบการสังเกตและบันทึกพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่องเป็นรายบุคคล ใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานพัฒนาการเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนา ปรับปรุงการจัดประสบการณ์ และรายงานผลให้ผู้ปกครองทราบอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบการคัดกรอง ดูแล และให้ความช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอย่างเหมาะสม เป็นรายบุคคล โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาและการพัฒนาอย่างเท่าเทียม จัดให้มีระบบคุ้มครองเด็กที่เข้มแข็ง ครอบคลุมการป้องกัน การเฝ้าระวัง และการช่วยเหลือกรณีเด็กได้รับความเสี่ยงหรือถูกละเมิดสิทธิดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ และคำนึงถึงสวัสดิภาพสูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ
ด้านครูและบุคลากร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณวุฒิทางการศึกษาตรงตามสาขาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาปฐมวัย มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้และดูแลเด็กอย่างเหมาะสม รวมทั้งปฏิบัติงานภายใต้มาตรฐานวิชาชีพครู ตามที่คุรุสภากำหนด มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ และยึดมั่นในจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพอย่างเคร่งครัด
มีการจัดอัตราส่วนครูต่อเด็กให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด เพื่อให้ครูสามารถดูแล ส่งเสริม และพัฒนาเด็กได้อย่างทั่วถึง เหมาะสมกับช่วงวัย คำนึงถึงความปลอดภัย สุขภาวะ และการเรียนรู้ของเด็กเป็นสำคัญ ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม สัมมนา การศึกษาดูงาน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อยกระดับสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ การดูแลเด็กปฐมวัย และการประยุกต์ใช้แนวคิด นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทปัจจุบัน ครูและบุคลากรมีภาระงานอื่นนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน ได้แก่งานธุรการ งานประกันคุณภาพการศึกษา งานโครงการและกิจกรรมพัฒนาเด็ก งานประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน รวมถึงงานตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งส่งผลต่อการบริหารจัดการเวลา และการปฏิบัติงานในภาพรวม
ด้านความปลอดภัย สุขภาพ และสภาพแวดล้อม สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และจัดอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสมตามวัย และเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด มีระบบและกลไกการคุ้มครองเด็กที่ชัดเจน ครอบคลุมการเฝ้าระวัง ป้องกัน ช่วยเหลือ และส่งต่อเด็กที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินการประเมินความเสี่ยงและจัดมาตรการป้องกันอุบัติเหตุจากอาคาร สถานที่ อุปกรณ์ และกิจกรรม พร้อมกำกับดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด มีแผนฉุกเฉินรองรับสถานการณ์ต่างๆ และมีการซักซ้อมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สามารถดูแลความปลอดภัยของเด็ก และบุคลากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการจัดการดูแลเด็ก โดยเคารพสิทธิ ศักดิ์ศรี และประโยชน์สูงสุดของเด็ก ปราศจากการใช้ความรุนแรงและการละเมิดสิทธิทุกรูปแบบ
ด้านการมีส่วนร่วม สถานศึกษาจัดระบบและกลไกในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองอย่างเป็นรูปธรรม โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวางแผน สนับสนุน และดำเนินกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตลอดจนร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล ข้อเสนอแนะ และสะท้อนผลการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ อันนำไปสู่การพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน และสอดคล้องกับบริบทครอบครัว ประสานความร่วมมือกับชุมชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนทรัพยากร สื่อ องค์ความรู้ และกิจกรรมเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฐาน ส่งผลให้การจัดการศึกษาเกิดความสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ และมีความยั่งยืน สถานศึกษาดำเนินการสื่อสารผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยตามสภาพจริงอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ผ่านช่องทางที่เหมาะสมและหลากหลาย พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะเชิงพัฒนาแก่ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการดูแล และพัฒนาเด็กอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง